อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนกันในเรื่องของตัวอย่างการประดิษฐ์ของเล่นนั่นก็คือหน้ากากแฟนซีนั่นเองนะคะ ทีนี้ในวันนี้นะคะนักเรียนเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ หนึ่ง นักเรียนสามารถใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการประดิษฐ์ของเล่นอย่างเหมาะสมและปลอดภัยได้นั่นเองนะคะ สอง นักเรียนสามารถประดิษฐ์ของเล่นและเล่นของเล่นได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าการประดิษฐ์ของเล่นนะคะ จากคาบที่ผ่านมานะคะ ของเล่นเป็นของสำหรับเล่นเพื่อให้ผู้เล่นเกิดความสนุกสนาน การประดิษฐ์ของเล่นด้วยตนเองก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ใช้ความคิดในการออกแบบ รู้จักใช้อุปกรณ์และเครื่องมือที่เหมาะสมและยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับคนในครอบครัวเราอีกด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะเรามาดูนะคะว่าเราจะประดิษฐ์หน้ากากแฟนซีนะคะ ได้อย่างไรนะคะนักเรียนอ่าทีนี้ยังจำได้ไหมคะว่าขั้นตอนในการประดิษฐ์เนี่ยขั้นแรกเลยเราจะต้องรู้ว่าเราต้องการที่จะประดิษฐ์อะไรนะคะ นั่นก็คือกำหนดปัญหาหรือความต้องการของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้เราต้องการที่จะประดิษฐ์หน้ากากแฟนซีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรารู้ว่าเราจะประดิษฐ์อะไรแล้ว เราก็จะไปรวบรวมข้อมูลนะคะนักเรียน โดยเราอาจจะศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะว่าหน้ากากแฟนซีเนี่ยมีลักษณะอย่างไรต้องใช้ส่วนประกอบอะไรในการประดิษฐ์บ้างนะคะ ทีนี้เมื่อเรารวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาออกแบบและลงมือปฏิบัตินั่นเองนะคะ ซึ่งขั้นตอนในการออกแบบเราต้องรู้ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์มีอะไรบ้าง เรามาดูนะคะ อันแรกเลยเป็นกระดาษสีนะคะ กรรไกร ดินสอ กาว เชือก แล้วก็เครื่องเจาะกระดาษนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูว่าขั้นตอนการประดิษฐ์การประดิษฐ์เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรนะคะหนึ่งเลยเราจะใช้ดินสอร่างแบบหน้ากากที่ต้องการประดิษฐ์ลงบนกระดาษสีโดยวัดขนาดให้พอดีกับใบหน้าของเรานั่นเองนะคะซึ่งขั้นตอนนี้นะคะนักเรียนในการร่างนะคะในการร่างส่วนประกอบต่างๆนะคะเราควรที่จะร่างกับอะไรเอ่ยนักเรียนควรใช้ดินสอในการร่างนะคะเพราะว่าสามารถลบและแก้ไขแบบได้นะคะทั้งนี้เราไม่ควรที่จะใช้ปากกาเพราะว่าลบออกยากนั่นเองนะคะต้องใช้ลิควิดหรือหรือน้ำยานะคะในการลบนะคะซึ่งมันก็จะทิ้งรอยไว้บนแบบนั่นเองนะคะทีนี้นะคะกระดาษนะคะที่เราใช้นะคะเราควรที่จะใช้กระดาษแข็งนะคะนักเรียนจะทำให้หน้ากากของเราแข็งแรงและไม่ขาดง่ายนั่นเองนะคะเรามาดูขั้นที่สองนะคะนักเรียนหลังจากที่เราได้ใช้ดินสอร่างแบบนะคะหน้ากากที่เราต้องการแล้วลงบนกระดาษสีนะคะขั้นที่สองเลยเราก็จะใช้กรรไกรตัดกระดาษสีตามแบบที่ร่างไว้นั่นเองนะคะนักเรียนทีนี้นะคะในการใช้กรรไกรนะคะเด็กๆควรที่จะใช้กรรไกรตัดกระดาษอ่าเมื่อเราใช้กรรไกรนะคะให้นักเรียนมองที่กรรไกรนะคะอย่าไปมองที่อื่นนะคะเพราะว่ามันอาจจะตัดโดนนิ้วของเราได้นั่นเองนะคะแล้วก็เราอย่าถือกรรไกรวิ่งเล่นหรือแกล้งกันกับเพื่อนเพราะอาจทำให้หกล้มแล้วก็เกิดอันตรายได้นั่นเองนะคะทีนี้นะคะในการตัดในส่วนที่เป็นตาของหน้ากากนะคะนักเรียนให้เราพับแบบนี้นะคะให้นักเรียนพับกระดาษแล้วตัดตามรูปเมื่อเราคลี่ออกมามันก็จะได้นะคะส่วนที่คล้ายกับกับรูปดวงตานั่นเองนะคะเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็นำส่วนประกอบต่างๆมาติดบนหน้ากากนะคะเราก็ใช้กาวในการติดส่วนประกอบของหน้ากากนะคะโดยส่วนใหญ่เราจะใช้กาวแท่งหรือกาวลาเท็กซ์นะคะติดให้แน่นเลยเมื่อเราติดเสร็จแล้วนะคะนักเรียนขั้นต่อไปให้เราใช้เครื่องเจาะกระดาษเจาะกระดาษด้านข้างนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะร้อยเชือกสำหรับคาดกระดาษนั่นเองนะคะให้เราเจาะด้านข้างแบบนี้นะคะนักเรียนต่อไปนะคะ เมื่อเราเจาะเสร็จแล้วเราก็ร้อยเชือกกับรูที่เราเจาะไว้หนึ่งด้านวัดความยาวให้พอดีกับศีรษะนะคะแล้วจึงร้อยเชือกอีกด้านนั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนรู้ไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ใช้เชือกผูกกับกระดาษนะคะเพื่อให้คาดหน้ากากแฟนซีกับศีรษะได้แล้วนะคะนักเรียนคิดว่าเราสามารถทำให้หน้ากากแฟนซีอยู่บนใบหน้าได้ด้วยวิธีใดบ้างเอ่ยเราสามารถที่จะใช้ไม้ลูกชิ้นนะคะหรือตะเกียบเป็นด้ามจับของหน้ากากวิธีการทำก็คือให้เราทาสีไม้ลูกชิ้นหรือตะเกียบรอไม้แห้งจากนั้นนำส่วนบนของไม้วางลงบนส่วนล่างของหน้ากากแล้วติดเทปกาวนั่นเองนะคะเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะนักเรียนขั้นตอนที่สี่นะคะของกระบวนการออกแบบงานประดิษฐ์นะคะของกระบวนการประดิษฐ์นะคะก็คือเป็นการประเมินผลงานเมื่อเราประดิษฐ์หน้ากากแฟนซีเสร็จแล้วก็นำมาทดลองใส่นะคะแต่ชิ้นส่วนของเราได้หลุดออกเด็กๆคิดว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างไรเอ่ยเราก็สามารถที่จะใช้กาวในการทาหรือติดให้แน่นนั่นเองนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเชือกมันหลุดล่ะเชือกหลุดเราก็สามารถที่จะเจาะรูแล้วก็ร้อยเชือกใหม่ได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการประดิษฐ์หน้ากากแฟนซีนั่นเองนะคะทีนี้เมื่อนักเรียนประดิษฐ์เสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ใบไม้หรือนะคะหรือสิ่งตกแต่งนะคะบนหน้ากากได้นั่นเองนะคะให้มีสีสันสวยงามนะคะสามารถมาตกแต่งหน้ากากแฟนซีได้โดยแปะลงบนกระดาษที่เราตัดเป็นรูปหน้ากากนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเด็กๆอ่าเรามาดูต่อไปนะคะก็คือเป็นภาระงานในวันนี้ก็คือให้เราประดิษฐ์นะคะหน้ากากแฟนซีมาคนละหนึ่งชิ้นและส่งภาพถ่ายผลงานในไลน์คุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีวิดีโอนะคะสั้นๆให้เด็กๆได้ดูนะคะขั้นตอนในการประดิษฐ์หน้ากากนะคะแฟนซีเพื่อเป็นแนวทางให้เด็กๆได้ไปประดิษฐ์นั่นเองนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ